โอ๊ยจีจีอยู่เดี๋ยวนี้นะจีโอ๊ย
ครับ
อุ๊ยอุ๊ยโอ๊ย
โอ้โหไฟเตอร์
โอ๊ย โอ๊ย
ไปเลย
ไฟเตอร์
โอ้โห รองเท้าหักเลย เออคุณระดับผมว่าเป็นไปนั่งตรงนู้นก่อนดีกว่าครับ อ่า ไฟเตอร์เอ้ยไฟเตอร์ นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวผมเอารองเท้ามาเปลี่ยนให้แป๊บนึง โอเคไหมครับ
โอเคครับ ขอบคุณค่ะ โอ๊ยจีจีอยู่เดี๋ยวนี้นะจีโอ๊ย
มันเกิดอะไรขึ้นคะพี่จิพี่จิ
จีอยู่เดี๋ยวนี้นะ
พี่จิไปทำร้ายนายสองทำไม
ก็จีเขาเดินเข้ามา แล้วก็เห็นสองเขาใกล้ชิดกับฉันแล้วก็คงคิดว่าสองอาจจะลวนลามฉันนะสิ จีฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าทำอะไรให้มันมีสติกว่านี้
จริงๆปิ่นก็ไม่เคยเห็นพี่จิโกรธจนหน้ามืดขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ นี่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยปิ่นคงคิดว่าต่อยกันแย่งผู้หญิงไปแล้ว
นี่ปิ่น เธอพูดอะไรของเธออะ ฉันรู้นะว่าเธอเกลียดฉัน แต่ก็ไม่คิดว่าเธอจะพูดเรื่องอะไรต่ำๆแบบนี้